ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนโรงงานน้ำตาลอยู่ได้ชุมชนอยู่ดีที่พิมายนครราชสีมานะ <laughs> จะบอกให้
โรงงานน้ำตาลพิมายจังหวัด
นครราชสีมา
อ่า
ราชสีมาช่างงามจับตาจับใจ ทุกคนมีความรักใคร่สุข
นครราชสีมาเป็นเมืองหวานมีโรงงานน้ำตาลอยู่ถึง
โรงงานน้ำตาลพิมายซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาถูกร้องเรียนว่าสร้างมลภาวะให้เกิดกับชุมชนทำให้อธิบดีกรมควบคุมมลพิษต้องบินไปดูเมื่อปีที่แล้วปัจจุบันโรงงานน้ำตาลพิมายได้แก้ไขปัญหาทุกข้อจนคลี่คลายเกือบจะแล้วเสร็จทั้งเรื่องน้ำเสียฝุ่นควันที่กระทบต่อชุมชน
ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเสร็จทั้งหมด อพอเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่าเราจะป้องกันปัญหาเรื่องฝุ่นละอองนี้ได้ครับ
ขณะเดียวกันสำนักงานสิ่งแวดล้อมที่ สิบเอ็ด ได้เดินทางมาติดตามงานการแก้ไขปัญหาบอกว่าพอใจ
การแก้ไขปัญหาเรียบร้อยไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อยากจะให้โรงงานน้ำตาลพิมายเป็นบทเรียนสำหรับโรงงานน้ำตาลอื่นๆ ทุกสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคตรวจเฝ้าระวังเชิงรุก
คือไม่ต้องให้ร้องเรียนมาแล้ว
ใช่ครับ
ผู้ได้รับการช่วยเหลือชื่นชมโรงงานน้ำตาล
ขอบคุณโรงงานน้ำตาลครับทำให้ผมได้มีวันนี้
อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือน่าจะจบปัญหาภายในสิ้นกุมภาพันธ์นี้
โรงงานอยู่ได้ชาวบ้านอยู่ได้ด้วยจ้ะไม่ใช่ว่าโรงงานอยู่ได้แต่ชาวบ้านอยู่ไม่ได้
ที่ยืนอยู่นี้เป็นโรงน้ำตาลใหญ่
ที่สุด
เรามาถูกที่
สรุปได้จังซี่จังซี่ว่าโรงงานชุมชนและภาครัฐต้องร่วมมือกันสรรสร้างตามกติกาแล้วปัญหาก็จะคลี่คลายครับ
เราจะดูแลชุมชนควบคู่ไปกับการสร้างเม็ดเงินเศรษฐกิจชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีใจได้ไปเมืองราชสีมา ติดในอุราราชสีมาหรือคือโคราช เมืองใหญ่ คนแยะเฉลียวฉลาด ราชสีมาก็คือโคราชผู้คนเก่งกาจโคราชของไทย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอบอกทุกคนว่าโรงงานน้ำตาลพิมายสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคน สองพัน คนมีเงินหมุนวนปีละประมาณ
ราชสีมาหรือ
ห้าพัน ล้านบาทพิมายนครราชสีมานะ <laughs> จะบอกให้
เมืองใหญ่ เฉลียวฉลาด ราชสีมาก็คือโคราชผู้คนเก่งกาจโคราชของไทย